ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะ EraVape Thailand นะครับ วันนี้มารีวิวหรือว่ามาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำยามาเลเซียอีกตัวหนึ่งครับ ที่ที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะจ๊ะ เป็น Fanta Orange Ice นะครับ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู เอส พี Grade อันนี้ผมไม่เข้าใจความหมายแฮะ โอเค เรามาดูจากสภาพขวดรอบนอกกันก่อนดีกว่านะ ตัวนี้เป็นแฟนต้าน้ำส้มนะครับ ขวดนี่สีแบบ ถูกใจผมมากเลยนะ ขวดเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ แต่ว่ามีเกล็ดมุกละเอียดละเอียดเลยนะ ยิบยิบยับยับเต็มไปหมดเลย ฝาก็สีส้มแป๋นเลยนะ ผมชอบมากเลยเพราะผมส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบสีส้มนะครับ ตัวนี้ขวดนี้จะเป็น สามสิบมิลลิลิตรนะครับ ข้อมูลที่เขาบอกมากับขวดนี่มันจะเป็น พี จี สามสิบ วี จี เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็นิโคตินเป็น หก แต่ว่าตัวข้างขวดมันมีให้เลือกนิโคตินอยู่ สาม แบบก็คือมี ศูนย์ สาม หก นะครับ แต่ตัวที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น หก นะ อืม แล้วก็ขวดจะเป็นหัว dropper แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีสัญลักษณ์คำเตือนด้วย เขียนบอกว่า product of Malaysian นะครับ อันแรกน่าจะเป็นเหมือนรูปเด็กหรือเปล่า น่าจะห้ามเด็กใช้ หัวกะโหลกบอกว่าเป็นอะไร บอกว่าเป็นโจรสลัดเหรอ ไม่น่าใช่ น่าจะบอกว่าอันตรายนะครับ แต่เป็นกะโหลกไขว้ที่แปลกมากครับ ไขว้ข้างเดียว ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ น่าจะพอเห็นละมั้ง เห็นไหมครับ กะโหลกมีไขว้ด้านซ้ายอย่างเดียวนะ ด้านขวาไม่มีกะโหลกไขว้ ก็แปลกดีเหมือนกัน แล้วก็บอกว่า อืม ผมอ่านไม่ออกจริงๆครับ ตัวหนังสือมันเลือน แต่มีเลขสิบแปด น่าจะบอกว่าห้ามอายุต่ำกว่าสิบแปดละมั้ง แล้วก็ห้ามคนท้องนะครับ ห้ามคนท้องใช้งาน โอเค อีกตอนหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยบอกให้ฟังว่า จริงๆผมอะจะไปรีวิวน้ำยาที่ชายหาดนะครับ แต่ก็ต่อเนื่องจากสถานการณ์ช่วงนี้มันไม่ค่อยจะสู้ดีครับ จากควันกระจายที่ชายหาดก็คงต้องเปลี่ยนเป็นวิ่งกระจายที่ชายหาดนะครับ ดังนั้น รีวิวในบ้านเหมือนเดิมมาดีกว่านะครับ ช่วงนี้ โอเค เรามาแกะดูกันเลยนะครับ น้ำยาเนี่ยออกสีเหลืองอ่อนๆนะครับ ผมว่าเหมือนจะใสเลยแหละ ลองมาดมสักหน่อยเนาะกลิ่นเนี่ย ตอนดมเนี่ยเป็นกลิ่นกลิ่นส้มอะครับ ส้มแฟนต้านี่แหละ แต่มันจะเป็นส้มแฟนต้าที่แรงกว่า แรงกว่าส้มแฟนต้าบ้านเราอะครับ ด้วยส่วนตัวแล้วผมไม่เคยกินแฟนต้าน้ำส้มของมาเลเซียนะ เพราะผมไม่เคยไปเที่ยวมาเลเซียมาก่อนเลย แต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันแรงกว่าพวกแฟนต้าน้ำส้มบ้านเราอะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราลองมาสูบกันดูเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ เวลามีน้อยครับ มันดึกผมง่วง ลองหยดดูนะครับ ออกใสครับ ใสเลยล่ะ แทบจะไม่มีสีเลยล่ะครับ โอ้โอ อะไรเนี่ย ผมเจออะไรในขวดเนี่ย เหมือนเป็นแมลงอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เหมือนดองมาได้ที่เลยอะ เฮ้ย ขวดผมไม่เคยเปิดทิ้งไว้นะ อาจจะเป็นรสชาติเคล็ดลับความอร่อยหรือเปล่า ช่างมันครับ ผมเป็นคน ดึกป่านนี้แล้วสงสัยมัน มันเชื้อโรคต่างๆก็คงจะหยุดทำงานไปแล้วครับ เพราะเหมือนกับดองศพนั่นเอง ไม่ใช่สิ เออ จะว่าไงดี จะทิ้งก็เสียดาย ใช้ต่อไปแล้วกันครับ มันก็คงเหมือนพวก อะไรอะ เนื้อดองเค็ม อะไรพวกนี้ละมั้ง ปลาหมึกดอง อะไร คิดว่าไม่น่าจะเป็นแมลงอันตรายอะไรครับ จะทิ้งก็เสียดายครับ ขวดหนึ่งหลายตังค์ ดังนั้นใครจะ ใครซื้อน้ำยามาแล้วเปิดขวดดูสักนิดนึงก็ดีนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน ว่ามันมีอีกตัวไหมเนี่ย เออ ไม่มีครับ มีตัวเดียวละ เออ ดีแฮะ ช่วงหลังๆมานี้ผมซื้ออะไรก็สวยนะครับ อย่างช่วงหลังๆผมซื้อมูลดินตัวใหม่มาแทนตัวเก่าที่แก้วแตกไปนะครับ เซรามิกก็แตก ซื้อมาวันแรก จับปุ๊บ แก้วตกปะแตกโป๊ะ ยังไม่ได้ใช้เลยครับ แก้วแตกแล้วอะ ดวงดีมากๆ ซื้อเมอร์ลินมาคอยเดี่ยวก็ใช้ไม่ได้ <laughs> เออ ก็ดีครับชีวิต อืม แต่ก็ช่างมันครับ กลิ่นมันหอมอยู่นะ น่าจะไม่เป็นไรหรอก ลองเบิร์นดูสักนิด เดี๋ยวนะ ลองดมกลิ่นที่มันเบิร์นดู อืม ฉุนกว่า แรงกว่า น้ำส้มบ้านเราจริงๆแหละ ลองสูบดูเลยดีกว่าเนาะ จริงๆไอ้สีส้มของขวดมันนี่ผมชอบมากเลยนะ ผม ผมเป็นคนชอบสีส้มโดยส่วนตัวอยู่แล้วด้วย เคยคิดจะทำผมสีส้มๆแป่นๆแบบนี้เลยนะ แต่ด้วยลองมาพิจารณาเกี่ยวกับสาระล่างแล้วก็เบ้าหน้าแล้ว น่าจะ น่าจะไม่ทำดีกว่าครับ เพราะเดี๋ยว มันจะเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถออกอากาศได้ ก็เลยทำหัวสีดำเหมือนเดิมดีกว่าครับ ตอนแรกอุตส่าห์ทำเป็นผมสีขาวจั๊วะไปแล้วนะ กะว่ารอสีส้มแล้วล่ะ อืม โอ้ยน้ำยามีความหนืดพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะกว่าจะไหลลงไปในแท้งของโมลดินได้นี่ เอาเรื่องเลยครับเนี่ย ความหนืดของน้ำยาสูงพอสมควรเลย โอเค ปิดขวดก่อน เมื่อคลิปที่แล้วมีประสบการณ์ครับ น้ำยาคว่ำ โอเค ใส่ปากสูบเลย ตัวนี้เป็นอะตอมที่ใช้เป็นโมลดิน ยี่สิบห้า นะจ๊ะ แล้วก็ลวดเนี่ยจะเป็น ศูนย์จุดหก แกน สาม หก รอบครับ ค่าโอห์มอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะ โอเค จะยิงอยู่ประมาณ หกสิบ วัตต์ก่อน โอเค เริ่มเลยละกัน อืม ผมว่ารสชาติมันก็แฟนต้าน้ำส้มนี่แหละครับ แต่มันไม่ใช่แค่แฟนต้าน้ำส้มอะ ผมว่ามันมีกลิ่นของ ของส้มเขียวหวานด้วยอะครับ อืม เหมือนส้มเขียวหวานปั่นนะฮะ เหมือนกับเอาแฟนต้าน้ำส้มไปใส่ในส้มเขียวหวานปั่นอะ โอ้ เย็น เย็น สูบไปสัก สองสาม ครั้งนี่ เย็นน่าดูเลยแฮะ เดี๋ยวผมลองดื่มน้ำตามสักหน่อยหนึ่งนะ ดูซิว่ามันจะเย็นแสบคอเหมือนพวกโจ๊กเกอร์ที่ผมเคยโดนมาหรือเปล่า ไม่เย็นคอเท่าไหร่ครับ อืม เย็น เย็นแต่ว่าเวลาเราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยเย็นคอแสบคอเท่าไหร่ ควันที่ได้ก็ละเอียดดีนะครับ แต่ถามว่าเยอะไหม มันก็พอสมควรดีกว่า อีกอย่างหนึ่งมันเป็นน้ำยาสายเย็นด้วยเนาะ ผมลากนานๆไม่ค่อยได้ ตัวนี้ไม่ค่อยมีอาการแทงคอนะครับ สูบลื่นดี ไม่ไอครับ ไม่แทงคอ ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ถามว่าซื้อซ้ำไหม ผมคงซื้อซ้ำแหละ เพราะผมชอบกลิ่นของส้มประเภทนี้ด้วยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากก็อยู่ที่ประมาณราคาน้ำยามาเลทั่วๆไปเลยครับ อ้อพูดถึงน้ำยามาเลเนี่ย ผมเคยโดนช่อง Hurricane Vapor แกล้งด้วยนะ คือมันจะเคยมีเคยมีครั้งหนึ่งดีครับ ที่ผมผมคุยกับเขาเนี่ยแล้วเขาจะส่งน้ำยามาให้ผมลอง แล้วพอดีทางเขาไม่ว่าง คือแบบจะประมาณว่ารีวิวแล้วแบบ ให้ให้เดาความรู้สึกแรกครับ อ่า ผมก็โอเค พอส่งมาปุ๊บ ผมก็แอบดมนิดนึงกลิ่นมันก็แปลกๆเนาะ แล้วสุดท้ายก็ลืมๆกันไปครับ พอหลังๆมาผมถามว่าตกลงให้ชิมน้ำยาที่ที่เขาส่งมาให้หรือยัง เขาบอกเอาทิ้งไปเลย ผมก็บอกทำไมอะ ทิ้งไปเถอะแอะ แล้วผมเป็นคนดื้อด้านไงฮะ ผมก็เลย จัดน้ำยาตัวนั้นเต็มเหนียวเลยกับโมลดินนี้แหละ สูบแรกที่เอาเข้าไปครับ ผมคิดว่าประสาทความรู้สึกของผมถูกทำลายครับ <laughs> คือมันมีกลิ่นอยู่ในนั้นเยอะมากอะครับ จนผมแยกไม่ออกว่ามันเป็นกลิ่นอะไรและเย็นแสบคอแสบอกไปหมดเลย ผมก็เลยลองถาม Hurricane Vapor ดูว่า เฮ้ย น้ำยาที่ส่งมาเนี่ยมันอะไร คำตอบที่เขาตอบผมมาเนี่ยมันเจ็บจี๊ดหัวใจผมมาก เขาบอกว่าเขาผสมน้ำยาประมาณสิบกว่าขวดเข้าด้วยกัน เพื่อส่งมาเป็น tester ให้ผม ผมก็บอก เฮ้ย เพื่อ จุดประสงค์หลักของเขาน่าจะแกล้งผมนั่นแหละ แล้วประมาณว่าจะแกล้งออกออกรีวิวด้วยแหละ แต่รู้สึกว่าจะถูกล้มเลิกไป ก็ก็ถือว่าโชคดีผมไปนะ เออ นินทาครับ นินทา ถ้าจะถ้าถ้าใครเอาแอบเอาไปบอก Hurricane Vapor ก็บอกผมก่อนนะ ผมจะได้ปิดแชทเขา นะครับ จะได้ จะได้ไม่ต้องตอบโต้สักพักหนึ่งโอเค คราวนี้นะครับ เราก็มาสรุปน้ำยา Fanta Ice ตัวนี้ก่อนนะ Fanta Orange Ice ตัวเนี้ย เป็นน้ำยาที่สูบดีครับ กลิ่นแฟนต้ามาเต็มๆเลยกลิ่นค่อนข้างจะตรงนะ แต่ก็จะมีแอบมีกลิ่นอื่นโผล่เข้ามาอย่างอย่างที่ผมบอกก็คือ เป็นกลิ่นของส้มเขียวหวาน หวานๆเลยอะ หวานๆแล้วออกเปรี้ยวนิดๆอะผมชอบนะ แล้วก็สีขวดนี่ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียว เป็นขวดทึบแสงเลยนะทำให้สามารถน่าจะเก็บน้ำยาได้ดีกว่าปกติขวดใสๆอะครับ เพราะว่ามันจะไม่โดนแสง นะครับ กลิ่นที่ดมออกมารสชาติที่ชิม รสชาติที่ชิมไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมผมมันไม่หวานมาก แต่พอสูบแล้วหวานใช้ได้เลยนะ อืม เอาล่ะ ชอบไม่ชอบยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ subscribe ผมสักหน่อยนะครับ ยอด subscribe ผมไม่เยอะเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปหน้ามีของใหม่ๆมารีวิวให้ฟังก็จะรีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณที่เสียเวลารับชมครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คราวหน้าจ้ะ